คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะมาดูกันเลยนะคะ แนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ 18 มกราคมปี 64 นะคะ ชุด 3 ตัว มีเลขดังต่อไปนี้นะคะเพื่อนๆ 409 ค่ะ 655 นะคะ 997 ค่ะ 165 นะคะ ส่วนชุดเลข 4 ตัวนะคะเพื่อนๆ ชุดเลข 4 ตัวมีเลขนะคะ 0409 ค่ะ 0655 นะคะ 6997 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ 7165 ค่ะ มีชุด 4 ตัวเพิ่มให้อีกชุดหนึ่งนะคะ 2922 ค่ะเพื่อนๆ เลขชุด 3 ตัวอย่าลืมกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเลขเดียวกับตั้มก็หาเลือกซื้อหวยลาวงวดประจำวันที่ 18 ได้เลยนะคะเพื่อนๆตั้มขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ